ห้องสมุดกลางคืนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มีอายุเก่าแก่และถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่มีห้องสมุดที่เคยเป็นศูนย์รวมความรู้และนักศึกษามักจะมาใช้เวลาในการค้นคว้าและอ่านหนังสือในยามค่ำคืน ห้องสมุดนี้มักจะถูกปิดไว้และไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะมีเรื่องเล่าว่ามีวิญญาณนักศึกษาที่เคยเสียชีวิตในห้องสมุดนี้วงเวียนอยู่คืนหนึ่งในฤดูหนาว เมื่อพระจันทร์เต็มดวงส่องส่องส่องลงมาทำให้เงาของกิ่งไม้ดูคล้ายกับเงาของมือที่พยายามจะจับอาคารห้องสมุดนั้นเงียบสงัดและมีบรรยากาศที่มืดมิดนักศึกษากลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจห้องสมุดในยามค่ำคืน พวกเขาพกไฟฉายและกล้องถ่ายวิดีโอเพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในห้องสมุดประตูเก่าๆที่มีเสียงเอียดอาดเปิดออกช้าๆทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ภายในห้องสมุดนั้นมีบรรยากาศที่เงียบสงัดและเย็นยะเยือกทุกมุมของห้องสมุดเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมที่หนาแน่นผนังห้องสมุดมีรอยแยกและชั้นหนังสือที่เก่าแก่เต็มไปด้วยหนังสือที่ถูกทิ้งร้าง เมื่อพวกเขาเดินผ่านโต๊ะอ่านหนังสือซึ่งมีเก้าอี้ที่พังเสียหายเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านที่เก่าแก่ปลิวไปมาทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงเปิดหน้าหนังสือที่เบาบางและเสียงพิมพ์ดีดที่ไม่มีใครใช้ ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งและมองหน้ากันด้วยความกลัวพวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นบนของห้องสมุดซึ่งมีบันไดที่เก่าแก่และแคบเสียงไม้ที่เอียดอาดทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อพวกเขามาถึงชั้นบน มีห้องอ่านหนังสือหนึ่งที่ปิดประตูสนิทพวกเขาใช้ไฟฉายส่องไปที่ประตูและพบว่ามีเงาคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องเมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปเงาคนนั้นกลับหายไปและทิ้งเพียงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง พวกเขาเดินสำรวจต่อไปในห้องและพบกับหนังสือเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างมีเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างและเสียงกระซิบที่ไม่รู้มาจากไหนทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความไม่ปกติและความหวาดกลัว พวกเขาตัดสินใจที่จะออกจากห้องสมุดนี้แต่ขณะที่เดินลงบันไดกลับพบว่าหน้าต่างทุกบานมีเงาคนนั่งอ่านหนังสือที่ไม่มีใบหน้ามองออกมาพวกเขารีบวิ่งออกจากห้องสมุดนั้นด้วยความหวาดกลัวและไม่เคยกลับมาอีกเลย ห้องสมุดกลางคืนแห่งนี้ยังคงเงียบสงัดและน่าขนลุกอยู่เสมอทำให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้รู้สึกหลอนและขนลุกไปตามๆกัน